สบายดีทุกคนคลิปนี้ล่ะพามาห่อมักซิดาอีกแล้วเนาะแต่ละมือโบมีวีออยกอย่างเนาะวนเวียนอยู่กับของมักซิดาคือมันต้องได้ห่อทุกมืออีหลีแล้วกะตัดกิ่งตัดยอดมันทุกมือเลยเนาะเมื่อวานนี้ล่ะกะหอ่อแต่ว่าโบได้ทายให้เบ่งเมื่อวานนี้กะหอ่อหอยังโบแล้วแหละได้แถวเดี่ยวทุกคนเมื่อนี้ก็เลยจะมาห่อใหม่เนาะอย่าไปเบ่งบรรยากาศน้ากันเลยเด้อ ทุกครั้งที่ลาหอมักซิดาลาก็จะเอาใบบริเวณมากมันออกกรแล้วก็เอาก้นขวัญสุดมันออกแล้วก็ที่ว่ามันเป็นเวฝอยนะลากระหึมว,ว่าเขาจะเออนี่นาลาจะเอาอันนั้นออกก่อนให้มันเมื่อแล้วก็จึงหอเพราะว่าเวลามันเป็นลูกมามันจึงได้งาม แล้วก็หมัดไว้เนาะอันนี้ก็คือตัดแต่งกิ่งไปพร้อมทุกๆครั้งทุกๆต้นเลยตัวใดที่มันบ่เป็นดอกล่ะก็จะตัดออกเพื่อมันปร่งไม่เพื่อมันเป็นดอกเพื่อที่เฮาจะได้หมากหลยๆเนาะตัวใดที่ว่าเป็นดอกแล้วล่ะก็จะตัดเคย้ยอนมันออกอันนี้ก็รูปง,ง่ายคือแบบมันบางครั้งมันก็บ่เห็นนะมันก็พาสายตาเ,าเขาก็ได้มาเบิงมาฮอถูกมือเนาะ มักซิดานี่คือบอกเลยว่าเป็นอันนึงที่ว่าใหญ่ไว้แหมมันใหญ่ทุกมือ มื้อน,นี้อากาศฮอนแห้งอาดลาฮอตตอนเช้าเนาะพอแต่ตะเวนขึ้นนะคือแดดจังปางเลยโคตรฮอนเลยสมพอวามักซิดาฮาวเนาะหน่วยแดกก็คืออยากมาดแดดมาดแดดหลายเลยฮอบนี่ ตามทีลาแบบเลาะเบิองะนะขนาดว่าถุงเฮามันกันแสง UV อ,อะไรเนาะแต่ว่ากันยังกันบบได้ดีปันใดทุกคนมักซิดาเฮากันยังถึกแดดใหม่อยู่กันยังมาดบักไลยเนาะฮอรนี้กระเสียไปหลายหน่วยเติบคือมันบบได้เงินเนทุกคนหน่วยใดที่ว่ามาดเฮาก็เอาไปขายบบได้สินะเนาะอันนี้ลากำลังฮอนี่กับหน่วยบอกง่ายเลยสองหน่วย บางหน่วยตัวใดที่ว่ามันมีเพี้ยขึ้นเนาะล่กก็จะใส้แปลงถูเขี้ยวเฮานี่แหละเนาะแปรงที่ว่ายังบดได้ใช่นหะทุกคนล่กก็จะเอามาถูๆๆมาปัดๆเพื่อเอาเพี้ยเอาอย่างมันออกก่อนให้มันสะอาดแล้วก็ึงหโฮถุง ต้นมักซิดากระสูงขึ้นนะับเมื่อลากระเริ่มจะปวดเถิงเนาะบางต้นก็คือมีเป่าขี้ไก่ที่ว่าเขาไปตั้งไว้ไกลลาก็จะปีนเป่าขี้ไก่ขึ้นไปขึ้นไปหอ่อขึ้นไปตัดคือเอาลาว่าจะได้ซื้อขั้นใดมาห่อแลวแล้วเนาะเอามาปีนไว้เวลาที่ว่าต้นใดที่ว่ามันสูงนะเอาขั้นใดมาปีนหอ่อเอาเพราะว่าเขาปวดเถิงมันอีห่มมันสูงกายหัวเขาเลย ขี้ไก่ที่เขาไปเอามาเขาก็จะทาให้มันเมืดฝนหมดแหละกระจึงที่อกอ่าเป่าหนึ่งเนาะเขาจะให้อยู่สองต้นเขาจะทอกให้แบบสดสดเลยคือครั้งนี้จะบไดมากเนาะแต่ว่าข้อเสียอย่างหนึง่งคือขี่ไก่สดที่ว่าเขาบบไดมากนะเวลาเขาทอกออกนะโตไ้นะ่ะบักไล่ล่เลย,เลยคือสุดโกนี่กะทอกให้เลยแบบนี้นะคือไฮนะไตขึ้นตามขาค่ะแบบบม่ไหวว่าเลยปานตัวเหา่าคือแบบ เวลาเข้าสวนมักซิดานี่นะคือไปเต็มขาเลยเนาะเขี่ยเข่าแล้วก็เขี่ยแบบต้องได้ไปอาบน้ำนะคือปล่อยไว้โดนมันสิกัดเฮ่าเนาะคือมันคัน,นยิ่งหยอกๆนะทุกคนเวลาให้เข้าเนาะผู้ใดเคยเนาะแบบโอ๊ยคันแหงตงได้เขี่ยไปล้างเขี่ยไปอาบน้ำซักผมแบบซักเครื่องเลยทันทีสินะ สำหรับคลิปนี้กรจ็จบเพียงเท่านี้ดเด้อผู้ดูมากกฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์กดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้หลาในเด้อทุกคน